สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ คือในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีรู้สึกว่าอากาศเย็นเนี่ยจะเริ่มเย็นแล้วนะครับในช่วง ตอนเช้าๆและก็ช่วงดึกๆนะครับ ก็จะสัมผัสถึงอากาศเย็นนั่นก็แสดงบ่งบอกว่า ฝนก็จะเริ่มน้อยลงความเย็นก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับมาดูกันในวันพรุ่งนี้พอจะมีฝนบ้างหรือเปล่านะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้านะครับตั้งแต่วันที่ 18 ตุลา ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับ ทางกรุงเทพนะครับปริมณฑลภาคกลาง สองส่วนนี้นะครับ ในวันที่ 19 20 และ 24 เนี่ย จะมีฝนประมาณ 10-30% ก็คือน้อยนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่ 21 ถึง 23 เนี่ยประมาณ 30-40% ทั้งกรุงเทพและภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกเนี่ยมี ตั้งแต่ 18 ถึง 20 เนี่ยมีฝนประมาณ 30-40% แล้วก็ 21 ถึง 24 เนี่ย 40-60% นะครับ แล้วก็ภาคเหนือ 18 ถึง 20 แล้วก็ 24 เนี่ยมีฝน 10-30% แล้วก็ 21 ถึง 23 30-40% นะครับส่วนภาคอีสานนะครับ 18 ถึง 22 มีฝน 30-40% แล้วก็ 23 ถึง 24 มีฝน 10-20% นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝน 40-60% 18-24 เลยนะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝน 40-60% นะครับตั้งแต่ 18-24 ก็จะเห็นได้ว่านะครับกรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออก ภาคเหนืออีสาน นะครับ จะมีฝนลดลงในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีฝนน้อยนะครับมีฝนน้อยลงจนถึงวันที่ 24 แล้วก็ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมีฝนเพิ่มกว่าภาคอื่นๆมากนะครับ มาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในวันพรุ่งนี้จะมีไหมนะครับ ตัวนี้เป็นแผนที่ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับประจำที่ 18 ตุลาคมคือวันนี้นะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันนี้ถึงพรุ่งนี้จนถึง 18 นาฬิกาคือวันอังคารนะครับ โซนสีเหลืองกับโซนสีแดงเนี่ยฝนตกหนักถึงหนักมากกับฝนตกหนักไม่มีเลยนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานตะวันออกภาคใต้ไม่มีเลยแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีฝนนะครับมีเหมือนกันแต่ว่าประเภทตกหนักๆแล้วน้ำท่วมตกหนักแล้วน้ำเอ่อล้นเนี่ยไม่มีอย่างนั้นนะครับมีแต่ตกแป๊บเดียวก็หายหรือ ฟ้าครึ้มอยู่แป๊บหนึ่งนะครับก็ฝนก็ตกปล่อยๆ พอชื้นๆเนี่ยก็อาจจะมีบ้างในบางพื้นที่แต่บางพื้นที่ก็จะเริ่มมีแดดและก็มีอากาศหนาวในช่วงเช้าแล้วนะครับในช่วงนี้ มาดูตัวนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรจะเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ย หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับตรงนี้นะครับเห็นประเทศไทยไหมครับตรงนี้ เลื่อนมาให้ดูนิดหนึ่ง ตรงนี้ประเทศไทยนะครับตรงสีน้ำตาลเนี่ย จะเห็นว่าหย่อมกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับ มาจากบริเวณ มหาสมุทรอินเดียแล้วก็ แผ่มาปกคลุมนะครับบริเวณภาคใต้ตรงนี้เป็นจังหวัดระหว่างประจวบคีรีขันธ์กับชุมพรนะครับแล้วก็อยู่บริเวณอ่าวไทย นะครับลงมาถึงประเทศเวียดนามตอนล่างๆแล้วก็ ประเทศของกัมพูชาตอนล่างนะครับ นั่นก็แสดงว่านะครับในช่วงนี้เนี่ยถ้าจะมีฝนเนี่ย จะมีฝนตอนภาคใต้และก็ภาคตะวันออกเพราะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และร่องความกดอากาศต่ำร่องฝนตรงนี้นะครับ พาดผ่านอยู่ส่วนภาคใต้แถวประจวบคีรีขันธ์ชุมพรทำให้ภาคตะวันออกเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับภาคอื่นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนี่ยแทบไม่มีฝนเลยนะครับในช่วงนี้ ฝนก็คือมันจะเป็นช่วงสับเปลี่ยนฤดูนะครับช่วงอากาศแปรปรวนปลายฝนต้นหนาวในช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับในโซนนี้เนี่ย มวลอากาศเย็นเนี่ยก็ไล่ลงมาแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ถึงประเทศไทยตอนบน นะครับภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนเนี่ยจะเริ่มหนาวแล้วนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีด้วย มาดูพยากรณ์เว็บ windy.com กันก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีฝนไหมจนถึงประมาณวันที่ 27 วันพุธเกือบสิ้นเดือนแล้วนะครับในช่วงนี้ถ้าใครรอฟ้ารอฝนเนี่ยพอจะมีไหมหรือว่าใครจะเกี่ยวข้าวนะครับนาปลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในช่วงนี้จะมีฝนมาไหมหรือใครจะตากข้าวอย่างเงี้ยเกี่ยวข้าวนาปลังมาจะตากข้าวเนี่ยพอจะมีตากในช่วงไหนบ้างนะครับ ไปดูกันในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 19 ตุลาคมคือวันอังคารนะครับ ไปจาก 3 ทุ่มของวันจันทร์ ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ายังไม่มีอะไรมากมายนะฝนก็อยู่แถวเนี่ยนะครับ โปรยปลายเล็กน้อยนะครับแถวจังหวัดชัยภูมิแถวภาคเหนือจังหวัดลำปางแถวนี้นะครับ จนถึงช่วงบ่ายก็ยังมีฝนพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับ จะมีร่องฝนตรงนี้ประมาณบ่ายสามนะครับ บ่ายสามเนี่ย จะมีร่องฝนแถวภาคใต้นะครับแถวภาคใต้เนี่ยเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้ไหมครับ นะครับแถวประเทศมาเลเซียเนี่ย ทางภาคใต้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ไล่ลงมาจนถึงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสประมาณบ่ายสามนะครับจะมีฝนตกหนักในโซนนี้นะครับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนออกเนี่ยจะไม่ค่อยมีฝนมากนักหรือฝนน้อยในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายจะมีแต่ภาคใต้นะครับไล่ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีถึงนราธิวาสนะครับ ไปกันต่อนะครับช่วงบ่ายๆจากประมาณตกไม่นานนะครับประมาณ2ชั่วโมงก็ไปแล้วนะครับ ก็สรุปอากาศในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่ 19 วันอังคารที่ 19 ตุลาคม 2564 ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตะวันออกใต้ตอนบนนะครับ จะมีฝนน้อยหรือไม่มีเลยนะครับช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นครับเห็นมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาไหมครับ ช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นและก็ช่วงเย็นก็จะมีอากาศเย็นเพิ่มมากขึ้นถ้ามีฝนตกปล่อยๆก็ตกไม่มากแป๊บเดียวก็ไปนะครับ แล้วก็ประมาณสักช่วงบ่ายสามถ้าจะมีฝนนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นภาคใต้นับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงนราธิวาสเลยนะครับในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับจากวันที่ 19 ไปวันที่ 20 ถึง 27 แบบไปเร็วๆนะครับว่าจะมีฝนในช่วงไหนหรือไม่มีเลยนะครับ ไปสู่วันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 ในช่วงเช้าก็ไม่มีฝนฝนเล็กน้อยนะครับแถวภาคอีสานตอนล่างๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ วันที่ 20 ในช่วงบ่ายก็ยังไม่มีฝนมีฝนแถวภาคตะวันออกนิดหน่อยนะครับประมาณสักทุ่มหนึ่ง แล้วก็เข้าสู่ประมาณสักเที่ยงคืนนะครับ ก็เริ่ม จางหายไปแล้ววันที่ 20 เนี่ยก็แทบจะไม่มีฝนอะไรเลยนะครับก็มีภาคตะวันออกนิดหน่อยแค่นั้นเองเข้าสู่ที่ 21 ช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยมีฝนนะครับในที่ 21 ช่วงเช้าไม่ค่อยมีฝน แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีฝนนิดหน่อยอยู่แถวภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็วันที่ 21 เนี่ยถ้าเราจะเห็นกลุ่มเมฆฝนนะครับ ประมาณสักทุ่มหนึ่งดึกๆเนี่ยจะเห็นในภาคอีสานโซนนี้นะครับ ภาคอีสานโซนนี้เนี่ยได้แก่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษ สุรินทร์3จังหวัดนี้นะครับก็จะมีฝนบ้าง ถ้าตกหนักก็ตกคงไม่นานนะครับแป๊บเดียวแล้วก็ในโซนนี้นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นครสวรรค์พิจิตร แล้วก็ชัยภูมินิดหน่อยนะครับก็จะมีฝนประมาณที่ 21 ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ฝนก็จะเพิ่มมากขึ้น นะครับในช่วงเที่ยงคืน ของวันที่ 21 ถามว่าฝนเพิ่มโซนไหนในภาคอีสาน กับภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลไล่จนไปถึงนครสวรรค์นะครับในโซนนี้ ภาคอีสานเนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นสีเหลืองอย่างนี้เนี่ยฝนจะตกหนักนะครับ ในวันพฤหัสประมาณ 5-6 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย แถวจังหวัดดังต่อไปนี้นะครับบึงกาฬสกลนครนครพนม อุดรธานีขอนแก่นมหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรนะครับ ไล่ลงมาจนถึงสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาศรีสะเกษ โดยเฉพาะนะครับขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็สุรินทร์ แล้วก็ร้อยเอ็ด ยังไงก็ใช้ความระมัดระวังไว้ฝนตกหนักนะครับประมาณสักเที่ยงคืนของวันพฤหัสที่ 21 นะครับ ไปกันต่อนะครับจากเที่ยงคืนพฤหัสที่ 21 นะครับ ในช่วงเช้าก็จะมีฝนอยู่แถวจังหวัดอุบลราชธานีภาคอีสานตอนใต้ว่างั้นเถอะนะครับในวันที่22เนี่ย แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็ไม่ค่อยมีฝนแล้วนะครับฝนก็น้อยจะมีฝนแถบส่วนภาคใต้ทีนี้นะครับ ในช่วงที่22เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะเห็นว่านะครับหลังจากประมาณสัก ช่วงเช้าเห็นไหมครับช่วงนี้ช่วงเช้าไม่ค่อยมีฝน แล้วก็จะมีฝนเอาอีกประมาณสักช่วงบ่ายช่วงนี้นะครับ ช่วงบ่ายประมาณ 16 นาฬิกาเนี่ยฝนส่วนภาคใต้จะมีทุกจังหวัดเลยนะครับไล่ตั้งแต่เพชรบุรีลงมาจดนราธิวาสเลยนะครับแล้วก็มีฝนภาคเหนือประปรายนะครับส่วนนี้มีฝนประปรายแล้วก็ ภาคกลางบางนิดหน่อยภาคอีสานเนี่ยไม่มี ไปจาก 16 นาฬิกาของวันศุกร์นะครับ ฝนก็จะเคลื่อนขึ้นมาแล้วนะครับจากใต้ก็จะเคลื่อนขึ้นมาขึ้นข้างบน เป็นแถวจังหวัดภาคเหนือทุกจังหวัดโดยเฉพาะเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอน ลำพูนลำปางส่วนนี้นะครับแล้วก็ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลไล่จะเป็นถึงนครสวรรค์นะครับ ไปกันต่อจาก1 ทุ่มวันศุกร์ที่22นะครับ จนถึงเที่ยงคืนนะครับฝนก็จะเริ่มตกหนักแล้วนะครับโซนนี้เนี่ยได้แก่นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัย เพชรบูรณ์นครสวรรค์โซนนี้นะครับภาคอีสานได้แก่นครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์จังหวัดสระแก้วภาคตะวันออกโซนนี้ วันที่22ประมาณเที่ยงคืนนะครับไปประมาณที่23นะครับ23ประมาณสักตี 3ฝนก็จะเริ่มจางหายลงมาทางต่ำๆแล้วก็คือภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างๆกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ไปจาก23ตี 3นะครับ จากนั้นก็จะมีฝนลดน้อยลงแทบไม่มีเลยนะครับหายไปแล้วนะครับเข้าสู่วันเสาร์ ประมาณช่วงบ่ายๆก็จะมีฝนแถวภาคใต้นะครับส่วนล่างๆสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ พอเข้าช่วงบ่ายฝนก็จะมีทางภาคเหนือบ้างเล็กน้อยและกรุงเทพปริมณฑลภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกนะครับ เข้าสู่ที่24ช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยมีฝนนะครับ ช่วง บ่ายๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยปรากฏฝนเท่าไหร่นักในวันที่24นะครับจนถึงประมาณสักช่วงบ่าย3บ่าย4ก็จะมีฝนโซนภาคใต้นะครับในวันที่24แล้วก็เข้าวันที่25นะครับเข้าวันที่25เนี่ย ก็มีลักษณะเช่นเดิม เหนืออีสานกลางตะวันออกไม่มียังมีอยู่โซนเฉพาะโซนภาคใต้นะครับมีฝนนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่ที่26ก็จะมีฝนนะครับ ในโซนภาคใต้เช่นเดียวกันเนื่องจากร่องมรสุมตกเฉียงใต้แล้วก็ลมมรสุมตกเฉียงใต้เนี่ย มีกำลังแรงพัดเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เข้าสู่วันพุธที่27นะครับ ทุกภาคเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีฝนยกเว้นภาคใต้มีบ้างเล็กน้อยภาคใต้ตอนบนนะครับในวันที่27แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะมีฝนภาคใต้ตอนบนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ขอสรุปพยากรณ์อากาศใน คร่าวๆดังนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ 19 เนี่ยถ้ามีฝนก็เป็นช่วงบ่ายนะครับหรือมีฝนน้อย ก็จะอยู่ในโซนภาคตะวันออกบ้างเล็กน้อยแล้วก็ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ วันที่ 20 นี่ปลอดฝนนะครับ วันที่ 21 22 ก็จะมีฝนบ้างในช่วงบ่าย 23 ก็มีฝน 24 25 26 27 4 วันนี้เป็นวันที่ปลอดฝนนะครับถ้าใครจะตากข้าวก็พรุ่งนี้กับวันที่ 20 ก็ไปอีกวันหนึ่ง 24 25 26 27 ถ้าใครจะตากข้าวนะครับ เว้น 22 23 ก็จะมีฝนบ้างในบางจังหวัดนะครับ ครับนั่นก็เป็นพยากรณ์อากาศที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องสิก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ